สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอก ยางสำหรับรถกระบะเตี้ยหรือรถตู้ ยี่ห้อ Bridgestone ลาย Duravit อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ที่ร้านยางบุญกิจของเรา ขายดีตัวหนึ่งเลยนะครับ เราจะมีทั้งหมด สี่ ขนาดนะครับ ที่ขายประจำนะครับ ก็คือ สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับ สองหนึ่งห้า หกห้า สิบหก นะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ทั้งสี่ขนาดนี้ที่ร้านยางบุญกิจ เราจะมีเตรียมพร้อมไว้ให้ลูกค้า เสมอนะครับ ทำไมยางตัวนี้ ถึงขายดีนะครับ อันดับแรกนะครับ ยางตัวนี้มีร่อง ตรง สี่ร่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ร่องตรงสี่ร่องนี้เวลายางวิ่งผ่านน้ำ น้ำจะวิ่งผ่านยางได้เร็ว อาการเหินน้ำจะน้อยมากนะครับ อันดับสอง ยาง Bridgestone อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มีแก้มยางที่แข็งแรงนะครับ อันดับสาม จุด บริเวณไหล่ยางทั้งสองข้างตรงนี้ ช่วย ให้การสึกหรอของยางดูลาวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง เนี่ย มีการสึกเรียบนะครับ ทำให้ระยะยาว พวงมาลัยไม่สั่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายยางดูลาวิท อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบขับขี่สบาย นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยางตัวนี้ก็สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับ พวกเราจะมี สี่ไซส์นี้นะครับ ขอบคุณครับ